เป็นตุ๊กตาราศีอ่านี่คือตามราศีเกิดนะ
นี่ครับ
มีทั้งหมดสิบสองราศีกับหนึ่ง
ใช่สิบสองราศี
secret
เฮ้ยแล้ว secret มันจะเป็นราศีอะไรเอ่ย
มาดูว่ากล่องสุ่มตุ๊กตาตามราศีจะได้ราศีอะไรครับ
อ่ะ เกี่ยวไหม
อืม
เอ้ยเอ้ย เอ้ย สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับพวกเราสามคนอีกแล้ว
สองสองสอง
อ๋อ วันนี้เลบอนไม่อยู่นะครับ
อ่าจริงๆจะรอเลบอนไงแต่ว่าเราอยากเปิด
อ่าแต่ อ่า
เพราะว่าไปเจอกล่องจุ่มมาอีกแล้ว
อื
กล่องสุ่มเป็นตุ๊กตาราศี
ม อ่าไม่ใช่ลาบูบูนะครับราศี
นี่ อ่านี่คือตามราศีเกิดนะ
นี่ครับ
มีทั้งหมดสิบสองราศีกับหนึ่ง
ใช่สิบสองราศี
secret
เฮ้ยแล้ว secret มันจะเป็นราศีอะไรเอ่ย
อ่าก็ต้องเราก็ไม่รู้ไง
อ่าใช่ใช่
เรายังไม่มีข้อมูลแต่แค่รู้ว่าได้มาคนละกล่องเลบอนได้กล่องหนึ่งแต่เขาไม่อยู่เดี๋ยวให้เขาเปิดเอง
อ่า ใช่ครับ
เพราะงั้นเราจะมาเปิดกล่องของเรานะนี่กล่องราศีเขาจะเป็นนี่ราศีมันก็น่ารักดีนะ
ซึ่ง อันนี้อ่ะปะ
อ่า
มันคล้ายๆกับอืมคล้ายๆกับคิมมอนฟรุตเลยครับหมายถึงว่าขนาดตัวแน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 วนะ
อ๋อแนวแนวนั้นแนวแนว อ่าโอเค
อ่า ก็คลิปนี้เราเปิดรวดเร็วทันใจนะครับ
มาใครเปิดก่อนเปิดยิงฉุบใครชนะเปิดก่อนหนึ่งสองสาม
อ่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ผมเปิดก่อน
มาดูซิว่ากล่องนี้มันจะเป็นยังไง
อ๋อนี่ไง
เปิดยังไง อ๋อโอเคครับ
เคลียร์ไม่ใช่ครับเปิดได้เลยเปิดแบบอย่างนี้
นี่มันมีมีที่เปิดอยู่
เออเปิดแบบอย่างนี้ได้เลยเปิดแบบปกติ
อ่ะเปิดพร้อมกันเลยแล้วกันเอ้ยคิวเปิดก่อนคิวเปิด
เปิดก่อนเปิดก่อน
ดูว่าได้ราศีอะไรคิวเกิดราศีอะไรนะราศีพฤกษ์
เฮ้ย เฮ้ยการ์ดอยู่ข้างบนเลยแป๊บนึง หู
โหกล่องเนื้อกล่องขนม
หู
มันใหญ่ขนาดเนี้ย
ถุงใหญ่อะดูกล่องเขาครับ ดูดิถุงใหญ่อะเนี่ยเนี่ย
อ่า
ถุงใหญ่นะแล้วก็ดูอันนี้ นี่
มีกลิ่นไหม
กลิ่นยังไม่ออกกลิ่นยังไม่ออก
อ่าโอเคครับ
มาครับวิแต่ตัวใหญ่อะอันเนี้ย
อ่ามา
มา
มาดูว่ากล่องสุ่มตุ๊กตาตามราศีจะได้ราศีอะไรครับ
อ่ะราศีตามตัวเองได้ไหม
ขอขอเมถุนได้ไหมของพ่อ
อะไรอะ ไอ้
ไอ้นี่คุณรู้หรอว่าเฮ้ยมันน่ารักอ่ะ
น่ารักอะและราศีอะไรครับมาดูมาดูดูดิ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยหอม
เฮ้ย ราศีอะไรอะ
เฮ้ยมันน่ารักอ่ะไม่มีพวงกุญแจด้วยเสร็จแม่แนนอีกแล้ว
ราศีอันที่สองอะครับ
ราศีกุม
กุมขมับ
ใครเกิดราศีกุม
ได้ราศีกุมขมับ
เอ้ยอันนี้มันไม่ได้เรียงตามราศีหรือเปล่าต้องต้องไป search ดูครับว่าได้ราศีอะไรอ่ะเนี่ย
นี่ไงในการ์ดป่ะครับ
มีแต่ภาษาจีนครับอันเนี้ย
<laughs> อ่าเฮ้ยแต่ว่าน่ารักอ่ะ
ต้องให้อาดาวมาช่วยดูครับเนี่ยนี่ครับตุ๊กตาราศีเฮ้ยมันน่ารักจังเลย
เออเฮ้ยแต่นุ่มอ่ะ
แล้วมันมีรูปหมูคืออะไรอ่ะ ตัวอะไรนักสัตว์เป็นตัวหมู ราศีกุลทุย ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงสิบสองราศีราศีกุลนั่นปีปีนักสัตว์ปีกุล
<laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันนึงนะ
เฮ้ยหรือว่านี่มันนี่มันคือสิบสองนักสั้ตว์
อู เฮ้ยแต่ว่าหอมอ่ะ
เกิดปีกุลหอมบ้าง
แล้วก็นุ่มด้วย
ไหนการ์ดเป็นยังไงอ๋อการ์ด
หน้าตาตอนแรกผมนึกว่าตามันจะกิ้งได้
การ์ดการ์ด
มันเป็นคล้ายๆมอลลี่ครับคิมเอ้ยคล้ายๆคิมมอนฟูดเนี่ย
ไม่เหมือนเหมือนในนี่เลยอ่ะเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยอ่ะ
<laughs> เออจริงด้วย มาดูครับ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยบีบจนกล่องแตก
โอ้เจ็บคอ
จนถุงแตกทำไมอ่ะ
มันมันมันไม่แตกสักที
อ๋อ เกี่ยวเนี่ย
อืม
เอ้ยเอ้ย เอ้ยอันเดียวกันอ่ะ
ปีละกา
เฮ้ยหรือว่าอาศักพูดถูกไม่ใช่สิบสองนักษัตรแต่เป็นอะไรนะ
เอ้าคนละอัน ไม่ใช่สิบสองราศีเป็นสิบสองนักษัตริย์
ไม่ใช่เดือนเกิดอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ก็เนี่ยสิบสองนักษัตร
อันนี้ไก่เหรอก็คือราศี
ลากา
ละกาอ๋อได้ปีละกาเหรอผมต้องเอาปีชวดนะเนี่ย
อันนั้นก็ปีกุล
ปีกุลใช่เหรอ
อืม
เออก็น่ารักไปอีกแบบนะ
เฮ้ยแต่ทำไมผมทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจเลยทำไมถึงแบบเราเปิดสองกล่องเราเปิดแค่สองกล่องทำไมสีเราต้องโทนเดียวกันด้วยอ่ะ
คุมโทนไง
เออสีอื่นก็มีตั้งเยอะแยะ
แล้วดูอันนี้เป็นแบบว่าที่ห้อยแบบลาบูบูเลยนะ
อ๋อใช่สีทองแบบเหมือนกันเด้เลยอ่ะ
อืม
แต่ชอบนะมันบีบนุ่มๆมาแบบ นอนหลับได้เลยครับ
เนี่ยการ์ด
เฮ้ยของกระป๋าน่ารักอ่ะตาสีฟ้าด้วย จะประมาณนี้ครับนี่สองอันแบบนี้เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยเทียบกับหน้าชอบแววตาของเขาก็คือแววตามีความแบบเป็นประกาย
อ่าอย่างอันนี้ตาสีฟ้า
เนี่ย นี่ตาสีส้ม
เออน่ารัก
น่ารักนี่
เขาเรียกน้อง
ห้อยกระเป๋าครับ
น้องคิมมอนราศีราศี
เหรอ
ราศีก็คือราศีนักษัตรราศี
อ๋อใช่มันเหมือนคิมมอนฟรุตแต่นี่เป็นครีมมอนราศี
ไม่ราศีคือเดือนหรือว่าราศีแบบปีกุลปีจอปีอะไรอย่างงี้
อยู่ระหว่างวันที่สิบสมมติ
อ๋อก็ถูกแล้วนี่อ่ะงั้นก็ดูให้หน่อยสิว่าอันนี้ของเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ก็คือราศี อ่า
เดี๋ยวให้แม่แนนช่วยดูครับ
คืออันนี้เราไม่รู้จริงๆ
อ่าว่าเป็นสิบสองนักษัตรเลยนี่เปิดเมงได้ด้วยนะ
แต่ว่า อันนี้คิดรู้สึกแอบเซ็งนิดนึงค่ะป๊า
ว่า
ถ้าเป็นครีมมอนใช่ไหมเขาจะต้องแบบมีกระเป๋าอะไรอย่างนี้แต่ว่าตัวนี้ไม่มีกระเป๋า
อืม แต่หอมนะ
อืมดม
มันน่ารักดีหืมยัดเข้ารูจมูก ภูมิแพ้ถามหาพอดี
เออใช่ใช่เต็มสิบขอคิวให้เก้าแล้วกันคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ
มันไม่ใช่ของ Pop Mart นะแต่ว่าวัสดุอะไรก็ทำออกมาดีแล้วโดยเฉพาะที่ห้อยกุญแจเนี่ยเหมือนลาบูบูเลย
อืมใช่
น่าเป็นของแบรนด์จีนแหละแต่ว่ามันน่ารักดีมันนุ่ม
ใช่เพราะขนาดชื่ออะไรยังเป็นจีนหมดเลย
เต็มสิบเอาไปเก้าครับเอาไปเก้า
ผมก็ให้เก้าเหมือนกัน
ถ้ารู้ว่าของเดือนไหนนี่จะดีมากเลยโอเคครับตอนนี้นี่ก็คือเราไป search มาแล้ว
อ่าก็คือ
ของพ่อก๊อฟได้ราศีธนู
ราศีที่แม่แนนเกิดส่วน
ได้ของแม่แนนครับ
ของผมคือราศีพฤษภ
พฤกษงพฤกษกพฤกษงเลย
อ๋อราศี
อันนี้คือได้ได้ราศีตัวเอง
ราศีพฤษภนะครับ อ่า
ส่วนพ่อก๊อฟได้ราศีของแม่แนน
อ่า
คิวเป็นวัว
อ๋อ
อันนี้ก็คือธนู
ก็คือเท่ากับว่า
อ๋อ
อิคคิว ได้ราศีตัวเองครับส่วนพ่อก๊อฟได้ราศีของแม่แนนนะครับ
เย
โอเคนี่ก็คือกล่องจุ่มตุ๊กตาสิบสองราศีครับเราจุ่มมาสองตัวครับ
้ ใช่ครับ อืมก็ประมาณนี้ครับบอกเลยพอยิ่งรู้ว่าเป็นราศีตัวเองเอาไปเลยครับสิบเต็มสิบ
โอเค อืมสิบเต็มสิบพอรู้ว่าเป็นราศีแม่แนนผมให้สิบเต็มสอง โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย